สวัสดีพี่น้องพากันมา เที่ยว ย่างเร็วๆพ่อกับลูก พากันมา เที่ยวพักผ่อน โอ้งามงาม
Ich konnte es gar nicht abwarten, dass wir uns selbst auf den Arm nehmen. Und das wollen wir nun tun. Sie können gerne den Refrain mitsingen. Shantymen sind very gut. Und ein Appell vom Shantymann Horst, denn wissen, ist unser
เป็นหยังพ่อกับลูก
Und da hört er mal.
Machen wir jetzt keinen Spaß.
เฮ็ดหยังบุ วันเนสา คนหลายหลาย
Die hätten viel Kultur,
คนหลายหลายมาเที่ยว
die Qualität, die sind
ต่อคิวถ้าซื้อแนวกินพี่น้องพากันหิว เที่ยว ฝนสิตกนี่ คนหลายหลายรอคิวแต่ขึ้นว่าสิไป นั่งเรือพู้นพี่น้องต้องรอคิวนะกำลังมาพุ่น ลงเรือ พ่อกับลูกพากันซื้อแนวกินอยู่พุ่น เป็นที่ท่องเที่ยวเด้อพวกนี้พี่น้องคนหลายหลายมื้อนี้ มืดเข้ามาคือฝนสิตกแถวบาดที่นี่ ยังบ่แล้วอยู่พ่อกับลูกพุ่น เอาปลาไปกิน ไปแล้ว พุ่นว่าทันลอกขึ้นเรือพุ่นนะจะได้ไปบ่พุ่น คนหลายคักหลายแน่ไหม
Essen kann.
Wir waren hier mit der Klasse.
1
Das ist jetzt auch, weil wir waren hier schon mit der Klasse. Wir sind genau hier geradeaus, da ist dann unsere Klassenfahrt gewesen und wir sind hierher gefahren. Weil hier war eine Eisdiele und da waren
Sind wir glauben mit der Insel, ne, oder? Auf die Steinhude. Gut, okay, die ist jetzt raus, ne? Auf die andere Seite sind ein bisschen
รอถ้าขึ้นเรือ
Was ist das jetzt hier?
สามคน สามคน รอขึ้นเรือเที่ยวนี่พี่น้อง สามคน40 ยูโร สามคน40 ยูโร ธรรมดา พ่อแม่ลูก <laughs> 40 ยูโร บ่รู้ว่าสิขี่จักนาทีบุนี่ถ้าเบิ่ง <laughs> เกือบชั่วโมงว่าซั่นเพิ่นว่านั่ง เกือบชั่วโมงนั่งเรือ
Du hast keine Kühltasche dabei. Du hast keine Kühltasche dabei. Da ist doch nichts drin.
ถ่าโดนโดนพี่น้องถ่าโดนคัก ยังจับนั่งแกงบ่แล้วถ้าขึ้นเรือ ท่องเรือ <laughs> คนนั้นถ่าตั้งหลายคนคนยืนรอขึ้นเรือ เรือ ขึ้นได้แล้ว <laughs> ยืนท่าเป็นชั่วโมง
Du hast irgendwie recht, wie geht das überhaupt? Wenn du Stein wirfst, geht's nicht, aber das nicht. Ey, soll ich mein Handy reinschmeißen?
คนมาเที่ยวหลายอีหลีเด้หม้องนี้เมืองนี้
Ich schmeiß das wirklich gleich weg. Alter.
โรงแรมพักจนว่าเต็มหาโรงแรมหม้องใดก็จนเต็มเลยพี่น้องจ้ะ มาฮอดยังบ่มีหม้องพักเที่ยนี้ของเต็มรถอยู่ พากันเลยมาเที่ยวก่อน ออกจากเที่ยวก็สิเลยไปหาเบิ่งหม้องพักบัดนี้พุ่น
Du hast recht, ich soll nicht meckern.
ขึ้นมาบนเรือ <laughs> อู้งามเนาะพี่น้องงามงามมึงนะ งาม
Erstens wegen da
พ่อกับลูก <laughs> นั่งเทิงเรือพี่น้องพากันที่มาเที่ยว เออเอาอีกก่อนมาเที่ยว เขาแต่ป่าแต่ดงเลยแล้ววะ
Nehmen Sie nächstes Mal den Mund noch voller, dann verstehe ich Sie noch
คุมเมียว่าคุมเมียให้เมียมาเที่ยว
Hallo.
สาวน้อยบ่อยากเข้ากล้อง งาม ไปทางหุ่นคนหลายหลายอยู่ที่ย่างตามกันพุ่น หลายคักหลายแน่
Eine Frage. Kann man hier rauchen?
Rauchen können Sie hier unten.
Oh,
Ja, einen wunderschönen guten Tag, meine sehr verehrten Damen, meine sehr verehrten Herren, liebe Kinder. Wir begrüßen Sie recht herzlich im Namen der Steinhuder Personenschifffahrt und der Jedermanns Bordgastronomie hier zu unserer
กินหยัง กำลังออก มืดละมืดเข้ามาละ มาเที่ยวพากันนั่งเรือเล่นพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ไม่มีหยังหลายดอกจ้า เดี๋ยวกลับเข้าฝั่งก็ไปหาโรงแรมพักละบัดนี้พี่น้องหาหมู่นี่ พากันมาเที่ยว holiday
Meine elektrische Zahnbürste.